สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำประสมสระอะ มีตัวสะกดกันนะคะสำหรับคำประสมสระอะ ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด สระอะ เราจะเติมไว้ที่ด้านหลังของพยัญชนะต้น แต่เมื่อมีตัวสะกด ก็จะเปลี่ยนสระอะไปเป็นไม้หันอากาศแทนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ก อะ กะ นักเรียนจะเห็นว่าสีส้มนี้คือสระอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวสะกด จะเปลี่ยนสระอะขึ้นไปเป็นไม้หันอากาศ แต่เรายังคงสะกดว่าเป็นสระอะเหมือนเดิมนะคะ เช่น ก อะ กะ ต่อไปจะเป็นตัวสะกด ก อะ ดอ กัด เห็นไหมคะว่าสระอะนั้นจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศแล้วเมื่อมีตัวดอเด็กมาเป็นตัวสะกด ต่อไปเราจะลองไปอ่านกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคำนี้ ก อะ ดอ กัด ก อะ งอ กัง ก อะ งอ กัง ก อะ นอ กัน ก อะ นอ กัน ก อะ บอ กับ ก อะ บอ กับ ขอ อะ ขะ ขอ อะ งอ ขัง ขอ อะ งอ ขัง ขอ อะ นอ ขัน ขอ อะ นอ ขัน ขอ อะ บอ ขับ ขอ อะ บอ ขับ คอ อะ คะ คอ อะ นอ คัน คอ อะ นอ คัน คอ อะ ดอ คัด คอ อะ ดอ คัด คอ อะ บอ คับ คออะบอคับ งอ อะ งะ งออะกอ งัก งออะกองัก งอ อะ ดอ งัด งออะดองัด งอ อะ บอ งับ งออะบองับ จอ อะ จะ จอ อะ กอ จัก จออะกอจัก จอ อะ งอ จัง จออะงอจัง จอ อะ ดอ จัด จออะดอจัด จอ อะ นอ จัน จออะนอจัน จอ อะ บอ จับ จออะบอจับ ฉอ อะ ฉะ ฉอ อะ นอ ฉัน ฉออะนอฉัน ฉอ อะ บอ ฉับ ฉออะบอฉับ ชอ อะ ชะ ชอ อะ กอ ชัก ชออะกอชัก ชอ อะ งอ ชัง ชออะงอชัง ชอ อะ ดอ ชัด ชออะดอชัด ชอ อะ นอ ชัน ชออะนอชัน ซอ อะ ซะ ซอ อะ กอ ซัก ซอ อะ กอ ซัก ซอ อะ บอ ซับ ซอ อะ บอ ซับ ซอ อะ ดอ ซัด ซอ อะ ดอ ซัด ดอ อะ ดะ ดอ อะ กอ ดัก ดอ อะ กอ ดัก ดอ อะ บอ ดับ ดอ อะ บอ ดับ ดอ อะ นอ ดัน ดอ อะ นอ ดัน ดอ อะ งอ ดัง ดอ อะ งอ ดัง ตอ อะ ตะ ตอ อะ กอ ตัก ตอ อะ กอ ตัก ตอ อะ งอ ตัง ตอ อะ งอ ตัง ตอ อะ ดอ ตัด ตอ อะ ดอ ตัด ตอ อะ นอ ตัน ตอ อะ นอ ตัน ตอ อะ บอ ตับ ตอ อะ บอ ตับ ถอ อะ ถะ ถอ อะ กอ ถัก ถอ อะ กอ ถัก ถอ อะ งอ ถัง ถอ อะ งอ ถัง ถอ อะ ดอ ถัด ถอ อะ ดอ ถัด ทอ อะ ทะ ทอ อะ กอ ทัก ทออะกอทัก ทอ อะ ดอ ทัด ทออะดอทัด ทอ อะ นอ ทัน ทออะนอทัน ทอ อะ บอ ทับ ทออะบอทับ นอ อะ นะ นอ อะ กอ นัก นออะกอนัก นอ อะ บอ นับ นออะบอนับ นอ อะ ดอ นัด นออะดอนัด บอ อะ บะ บอ อะ นอ บัน บออะนอบัน บอ อะ งอ บัง บออะงอบัง ปอ อะ ปะ ปอ อะ กอ ปัก ปออะกอปัก ปอ อะ ดอ ปัด ปออะดอปัด ปอ อะ นอ ปัน ปออะนอปัน ผอ อะ ผะ ผอ อะ กอ ผัก ผออะกอผัก ผอ อะ ดอ ผัด ผออะดอผัด ผอ อะ นอ ผัน ผออะนอผัน จบแล้วค่ะ